ปลาน้อยปลาใหญ่มีเบิดนี่ ปลานี่ ได้ตัวใหญ่อีก ว้า ได้หลายอีหลีทุกคน ว้าย <laughs> สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนา มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮากับบรรยากาศยามเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกรินตั้งแต่เมื่อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ ข้าวสาวกุ้งเปียกเบิด ผู้ไฮ่นะก็ยังบ่ได้กู้เนาะ ผู้พี่น้อง ฝนตกรินพี่น้อง ตกแฮงอหลีอหลอ เขาเว้าว่าพายุสิเข้าก็เข้ามาอหลีพี่น้องเอ้ย สาวกุ้งเกี่ยวข้าวไว้บักหลายๆ หนึ่งเมื่อวานนี้เนาะ หำเบิด จักสิตกจักมื้อ ตอนนี้ก็ยังตกเงียบๆ อยู่พี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงมาเลาะกลางนาแหละเนาะ ลงมาเบิ่งปลาพร้อมพี่น้อง ลางเทื่อมันบืนเนาะ แต่เก่าหา ฝนตกจังซี่มันสิบืนเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง สาวกุ้งเอากระต่าไปใส่ บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะ เตรียมกระต่าลงไปเลยพี่น้อง ปกติก็ได้พี่น้อง ถ้าฝนตกแบบซี้ปลามันสิบืนเนาะ หากะเอื้อนพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ หากะเอื้อนสาวกุ้งมา น้ำห้วยก็หลายหลายพี่น้อง น้ำมันยังบ่ทันได้มาซ้ำ คันมันมาคักแฮงสิ ป้า คันมันบ่หยุดนี่ตกแต่นี่ไปหาเที่ยงแฮงๆ คือมื้อเช้านี่หั่น ย่านน้ำออกแก่งอยู่พี่น้อง ป้า ข้าวล่มเบิดพี่น้อง <laughs> ข้าวล่มจนเบิด ป้า เดี๋ยวสาวกุ้งก็สิไปเบิ่งอยู่ลุ่มพู้นแหละเนาะพี่น้องพู้น แถวนี้ก็เด้พี่น้อง โตสาวกุ้งเกี่ยวหั่นเด้ เกี่ยวโตทันได้แล้วหั่นเด้ โตเกี่ยวโตมันบ่สุกค่ะพี่น้อง รถยังบ่ทันได้กู้ซ้ำ เปียกเบิด อันนี้ก็สิเป็นข้าวงันเนาะ เปียกเบิดพี่น้อง ข้าวเกี่ยวไว้อยู่ทางแคมห้วยพู้นกะ เมื่อวานนี้เกี่ยวสี่ไฮ่พู้นเนาะพี่น้อง สี่ไฮ่พู้น ป้า มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ เปียกเบิด จักมื้อใดแหละมันสิแดด เผื่อมันสิแดด เผื่อมันสิแห้งพอดี คันแม่นมันตกรินนี่ข้าวก็สิเน่าพี่น้อง อันนี้รู้สึกว่ามันสิหยุดแล้ว จักว่ามันสิตกฮอดมื้ออื่นพู้นบ่จักเนาะ ไฮ่นี่กะบ่อนสุกบ่อนยังพี่น้อง โตสุกกะสุกโตยังกะยังสุกบ่พร้อมกันเนาะสิแหละนี่เด้แถวนี้สุกบ่แล้วเนาะแต่ว่าบอนหันหายังบ่ทันได้สุกพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งปลานำกันเลยพี่น้อง เพราะว่าขุดหลุมขังแย่งไว้เนาะจักว่า เพิ่นบืนบ่จักเพราะว่าฝนก็ตกแฮงพี่น้อง ก็เข้านาป้าพี่น้องมึงเนี่ยล่มเป็นหมุ่งเป็นหมุ่งอยู่พี่น้องผู้ เกือกน้ำอะโก้ยเสียหายเบิด เข่ายังบ่ทันได้เบ่งซ้ำมันหักก็ออกพี่น้องมึงเนี่ย ล่มม้วนลงเบิดเลย ปลา โอ้ปลามันสิลงผู้ ยุบยุบยุบอยู่พี่น้อง ปลาหลายอีหลีพี่น้องผู้ ปลาซิวปลาซิว ปลาเพิ่นลุมสิลงผู้ปลาคอก็มี หลายคักอีหลีพี่น้อง ผู้มันหลังลง ปลาโต เส ปอพี่น้องนี่ ปลา <laughs> ปอปลากระดักกระโดดลีนี่ เพิ่นบืนหมุนเบิดวางแน่บอนเพิ่นบืนพี่น้อง ปลาคอ มีแต่ปลาคอไอ้ต้อย <laughs> มานมานพี่น้อง นี่ มีแต่ปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ย หลายตัวอลี ฮะ ลงต้อนบ่จากผู้ ชงชัยลงต้อน หลายหลายอหลี หลายหลายอหลี โอ้ยโอ้ยจับอะไรจากตัวนี้พี่น้อง เพิ่นสิพากันบืนลงป้าใหญ่อหลีตัวนี้ เอาขึ้นไปต้มมึงแน่มันไป มันสิโง่ขึ้นอีกเลย โอ้ยโอ้ย กลับคืนมาจ้ะ นี่ ตัวใหญ่ๆคือบลงเนาะ ลงแต่ตัวน้อยมันนี่ตัวน้อย เอามาแกงกินพี่น้อง ฝนตกมากกับบ่อึดแนวกิน นี่ได้เติบพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาในนี่แล้วสกุ้งก็สิไปยามเอาในแยงเนาะพี่น้อง ให้มันหลง หลายอีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ย ปลาน้อยปลาใหญ่มีเบิดบ่จัก ปลาเข็งออกเลย มีแต่ขี้เหงื่อขี้ยกบ่จักนี่ โอ้ หลายอีหลี ผู้เพิ่นสิเต้นขึ้นป้า โอ้ มันสิลงเลย นี่พี่น้อง หลายอีหลี ปลาน้อยปลาใหญ่มีเบิดนี่ ปลานี่ ได้ตัวใหญ่อีก ว้า ได้หลายอีหลีทุกคน ว้าย <laughs> ปลาค่อยไป พี่น้อง หลายคักหลายแน่ สาวกุ้งก็สิเก็บปลาใหญ่ใส่ของเลยเนาะ นี่ปิ้งปลานี่แซ่บพี่น้อง สาวกุ้งมักกินปิ้งปลานี่ ปลา ซำสิเลือก หลายอีหลี ใช่เลย ตัวใหญ่ๆ มันหมุนโป๊บเบิดเลยพี่น้อง ตัวมันเต้นดีๆ นี่เอาใส่ของ เพราะว่าเวลาเฮาย่างเมือจักหน่อยมันสิเต้นลงหนอง อันนี้ค่ะ กบ 10 ตีนพี่น้อง กบ 10 ตีนเด้อนี่ เอาใส่ของไว้ ว้าย นี่พี่น้อง เอาใส่ของไว้ โตปลาข่อก็เอาไปขังไว้กินหลายมื้อพี่น้อง ปลาซิวอันนี้สาวกุ้งก็สิให้อีแม่เพิ่นเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแดกไว้กินกับตำบักหุ่งยามแลง นี่พี่น้อง หลายได้ปลาข่อกะ มันๆ พี่น้องเอ้ย ป้า มันสิลงเลย เสียงมันบัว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 พี่น้อง ปลาข่อตั้งหลายอีหลีหรอ เฮาต้องมาจอบปลาเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปซะดอก ปลากระเดียวว่าปลาซะดอกพี่น้อง มะขาม เรียกว่าปลาข่อใหญ่ น่ะพี่น้อง อันนี้เฉพาะปลาน้อยเนาะ บักหลายๆ หนึ่งพี่น้อง ปลารดตดแตกก็มีพี่น้อง <laughs> ปลารดตดแตก นี่ปลารด มีแต่ปลาซิว เอาเมือเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง อันนี้มีแต่ปลาข่อล้วนๆ จ้า สาวกุ้งก็สิเอาเมือขังไว้เนาะพี่น้อง ผู้หลายอีหลีพี่น้อง ปาโท มานๆ พี่น้อง อยู่บ้านนาฝนตกมาก็บ่อึดแนวกิน จากที่ยามอยู่บ่อนพุ้นแล้ว สาวกุ้งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามในบ่อนนี้อีกเนาะ ยันว่ามันมีปลา เสียงอีพ่อเพิ่นมาหาเลาะคัน ลงมาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ว่ามันสิมีบ่หรือบ่ สุเพิ่นลงมาหาเลาะพี่น้อง ถ้ามันลงก็มันขึ้นบ่ได้พี่น้องในนี่ เพราะว่ามันโตนเนาะ บ่คือตอนนั้นน้ำเพียงมันก็กลับได้ สาวกุ้งกะสิเบิ่งเลยพี่น้อง ป้า พังเสียงคือสิหลายพี่น้อง โย่ โย่ ป้า พี่น้อง มีแต่ปลาข่อ มีแต่ปลาข่อล้วนๆ ป้า โอ้ ยังโตนลงปุปิปุปิอยู่ได้พี่น้อง สาวกุ้งก็สิเอาขึ้นไปถอกใส่กระต่าเลยเนาะ ฮันเด้พี่น้อง ออกแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย <laughs> ผู้ไปเลยพี่น้อง โอ้ย ต้องอัดน้ำไว้ก่อน ไปแล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้เราก็สิขึ้นไปเทใส่กระต่าแล้วเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เอ้ย คือสิปลาหลาย ลงบักหลายๆ หนึ่ง ป้า มีแต่ปลาข่อพี่น้อง เออ นี่ ปลาน้อยก็ได้ ปลาใหญ่ก็ได้ สาวกุ้งก็สิมาเก็บใส่ของอีกเลยเนาะพี่น้อง จักหน่อยมันสิเต้นลงหนองเบิด บ่เก็บใส่ของ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ในนี่มีแต่ตัวน้อยพี่น้อง เฮ้ย
มันบ่คืนนั่นปลา
ได้ปลารดอีกแล้วพี่น้อง ดีปลารด
ปล่อยไปแต่ซ้ำนี่แหละ
จนสิเต็มของพี่น้อง วิธีหาปลาง่ายๆพี่น้องบ่ยาก บาดมันได้บาดบ่ได้กะ บาดมันบ่ลงกะบ่มี เมื่อของเป่า บาดมันลงมันกะ ลงหลายหลาย ตะยานปลารดอันนี้คือปิ่งนั่นแหละพี่น้อง หลายเลยมีแต่ปลาขอน้อย มันลงตอนนั้นยังบ่ได้ใหญ่เนาะ ชุดนี้มันใหญ่เลย ปลาขอ ปลาขอ ปลาขอมะขาม ปลารด ปลาเค็งก็มีปลาคอก็มีดิ นี่พ่อแม่พี่น้องสกุงกับปลาจนได้เครื่องของพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดผูก ไปเบิ่งบอลมันสิลงพี่น้อง ผูกพี่น้อง เบิ่งแน่แล่นรุดๆลายๆอยู่ผูน้ำขุ่นเบิดพี่น้องผู มันเกียมสิลง ผูเสียงวอนบัวบัวเข่าเสากุ้งล่มเบิดพี่น้องผู ล่มเบิดแถวนี้ ลายเยลีแล้ว ปลาซิวปลาซิวปลาซิว หลังรุดลาย ปลาคอ ผู้พี่น้องปลาคอเล่นรุดๆอยู่ เพิ่นเห็นคนเพิ่นกระปบคือกันเบิ่งเนี่ยปลาซิว หลายอีหลี เด้พี่น้องมันลงในท่อนั่นแหละพังท่อให้น้ำไหลลงเนาะ ผู้พี่น้องตั้งหลายอีหลีป้อผู้ ป้าเสียงปลาใหญ่ พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้สิขอโตไปเลือกปลาเห็ดปลาแดกก่อนเด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลูกสาวชาวนาในเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง